ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ไอ้แบ็ค
ไม่ไปที่อื่นดีกว่าพี่
บัมดีกว่า
บัมเนี่ยอ่อนบัมมาต้องเล่นบัมก่อนไม่งั้นเราโดนยิงล่วงมันลงมาทุบเราอีก
แต่ย่ามันมายัง
ถ้าเราบัมรถมันพังได้ถึงเราไฟแพ้
กูว่าเปลี่ยนเวทไหมเปลี่ยนจากหน้าบ้านไปตรงอื่นไหมเปลี่ยนเวทไหมตรงนี้ไม่ค่อยเหมาะเลยว่ะแพ้ตลอดเลยตรงเนี้ยเอาปะ
เลเวลเก่า
เปลี่ยนเวทป่ะตรงเนี้ย
ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้าซ้ายมันอยู่ข้างหน้าซ้ายเขาหน้าซ้ายเนี่ย
อยากแตกอีกเมื่อล่ะถ้าอยากแตกอีกเมื่อล่ะถ้าไม่อยากแตกก็ตรงนี้เลย
เรารถยัง
เอายังไงพี่
ขึ้นรถครับ
ลงลงลงน้อง
คนนึงให้ขึ้นคนนึงให้ลง
2.0 2.0
2.0 เร็ว
ขึ้นรถโอ
ไม่มีรถพี่เฮ้ยพี่ตอนรถบ้างไหมอ่ะ
อยู่ป้าอยู่ป้าอีกคนอ่ะรถอ่ะ
ไป 2.0 เพื่อนเราเติมไม่ทันกูบอกแล้ว
ไอ้เฮียที่บ้านซ่อมรถสองลำคันนะ
ไม่มีรถ
ใครไม่มีรถ
ใครโดนอะเคทูกากิเหรอ
เราใครโดนอ่ะไปโดน
ได้รถแล้วได้รถแล้ว
แล้วมันมาโดนได้ไงวะ
ฮัลโหลครับไปด่วนเลยด่วนเลย
ไหนอะ
ไปไปใคร
ศูนย์นะ
เฮ้ยมึงรวม 2.0 เลยเล่น 2.0 เลยมา
นั่นแหละกูบอกแล้วไปตั้งแต่แรกให้ไปไอ้นี่มันห่วงแต่รอบ้าน
โคตรหน่วง
พวกมันไม่อยู่แล้วนี่
มันหนีไปที่อื่นเปล่าพี่มันโดนไล่ยิงเนี่ยผมได้ยินเสียงอยู่ใจเย็นๆกันหน่อย
เฮ้ยไม่อย่าไปพูดกันนะ
ปั๊มนะเห็นอยู่ปั๊มนะล่าสุดอะปั๊มอะ
อะไรวะ
ปั๊มฝั่งบ้านเรา
แล้วมันมา 2.0 ทำเหี้ยอะไรวะ
ใครมา 2.0
ถ้าเราอ่ะจะไปไล่หาหรือว่าเราจะรอมันมา
ทูมาไม่ใช่หรอไอเคทูกับใครอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะไอตรงอะไรวะพี่เกต
สนามบินเท
ตอนนี้รวมกันไปหมดแล้วเอาไงรวมบ้านไหมรวมบ้านไหมหรือว่ายังไง
เคทูอยู่พี่ร
รวมกลุ่มใหญ่ก่อนครับพี่
เฮ้ยมันไม่รับอ่ะพี่มันโดนแล้วมัน
ยิงชั้นสองอ่ะยังไงก็สบายนะเว้ย
ผมว่าเล่นบ้านเราได้เปรียบเว้ยจริงๆ
เอาดิเอางั้นก็ไปดิปะ
เราก็ไปถ่ายรูปหน้าบ้านก็ได้นะ
ใครมีเบอร์เคทูอ่ะอยู่ไหนวะไม่แล้วทำไมเคทูถึงมานี่กับไอ้เกียร์
ผมโทรหาแล้วมันไม่
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้อันนี้พี่ไม่รู้เลยมันแตกแถวทำไมอ่ะ
หรือเปล่า
มาแล้วมาแล้วได้ไฟแล้วนะได้ไฟนะสอนอนะได้ไฟนะได้ไฟนะ
สอนอ
มันมา
เยอะ
อย่าพวกกันพวก
เพื่อนเราบ้า GDP ขาว GDP ขาว
เหี้ยอะไรอ่ะ
เพื่อนเราเพื่อนเราเพื่อนเรา
ช่วยก่อนดิช่วยเพื่อนก่อน
ตรงถนนดินอย่าหลุดอย่าหลุด
ก่อกลุ่มไว้บอกเพื่อนก่อกลุ่มไว้
ไม่ทำไมมีเพื่อนตายอุ้มสอง
ก็ใช่ไงมันหลุด
ดีใจเย็นตรงนี้เราบัมกันเอง
เพื่อนด้วยพี่ดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เย็นๆไม่ต้องรีบ
ลงเพื่อนเราลง
ค่อย
แล้วผมลงเลยพี่
เฮ้ยบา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 ยลงดิ
แล้วพี่เขา
บายดิบายบายบาย
ลงเล่นแล้วเขาลงเล่น
เยอะเยอะไปฝั่งนู้น
SMD รวมกรุ๊ป SMD รวมกรุ๊ปหน่อย
อย่าลงตรงนี้
เอาดิเอาดิมึงเอาดิ
พี่เข้าไปกรุ๊ปใหญ่พี่เข้าไปกรุ๊ปใหญ่พี่พี่มากรุ๊ปหลักกรุ๊ปใหญ่พี่ตรงนี้พี่
ขึ้นมาขึ้นมาอย่าล็อก
ไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟแล้ว
ไปเอาเพื่อนมาไปวิ่งมาชุบคนที่มาอุ้มมา
โคตรแหลกเลยชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
ชุบอยู่พี่ต๊อดชุบอยู่พี่ต๊อดไม้ต่อหน่อยพี่
สวยสวย
หน่อยพี่ต๊อดยิงเพื่อนที่ชุบ
ไม่พี่ล้มอยู่พี่ล้มอยู่พี่ล้มอยู่พี่ลงรถแล้วลงรถแล้ว ต้องลงเล่นลงเล่นลงเล่น reset เพื่อนไป reset เพื่อนหน่อย
ตายผมล้มไม่ใช่ผมโดนยิง
ได้ดีนะ
เอามันไว้ข้างหลัง
มาฟักใจเย็น
ไม่ต้องบัฟไม่ต้องบัฟด้วยไปด้วย
มากนะมึงไอ้ควาย
อันนี้ชุบยัง
อะไร
ยิงเปียกยิง
จะไปไหนโง่
สวย
ไอสัตว์ทำไม
ชุบเพื่อนเลยเดี๋ยวกูยิงให้ชุบเพื่อนเลย
นี่
ชุบเพื่อนเลย
ชุบเพื่อนเลยน้อง
ใครยิงเลยวะ
เลยเดี๋ยวกูยิงให้เออพี่ตอนเล่นไปพี่ตอนเล่นไปพี่ตอนเล่นไปกูยิงให้เล่นไปยิงไปเล่นไปมันชุบเพื่อนชุบเพื่อนด้วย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 
พี่ขยะไอ้สัตว์
มึงไหวเปล่าอีเหี้ยมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรเพื่อนกูไอ้สัตว์
อุ้มมาเลยครับอุ้มเลยครับอุ้มเลยครับ
อะไรมึงทำอะไรเพื่อนกู
ไหวพวกกูเหี้ยขยะ
ดีเลย
เหี้ย
ด้วยชุบเพื่อนด้วย
เสียจอก
ย้ายมันไปย้ายมันไป เอาให้หมด
มึงเอาดิไอ้พวกขยะหน้าส้นตีนไอ้เหี้ย
แต่ไม่ได้ชุบเพื่อนดิชุบดิชุบดิ
หลังพี่ตุ๊ดหลัง
เอาดิตัวเก็บขยะดิไอ้เหี้ย
ตาย
เฮ้ยมีปืนบนรถอ่ะ
มึงเก็บไอ้พวกขยะหน้าบ้านดิไอ้สถุนเฮ้ยมันไม่ใช่ตัวชุบมันตัวฟรี
เฮ้ยเอาปืนบนไอ้ตั้นหน่อย
มันตัวฟรีมึงเอายีตัวฟรีดิ
ปืนมันยิงฟรีปืนมันยิงฟรีปืนมันยิง
สวยเหี้ยมันไม่รักเพื่อนมันก็ปล่อยมันมันโง่ไง
ใส่สูตรใช่ไหมมึงอยากใส่สูตรสีนี้ใช่ป่ะไอ้เหี้ย
มาเหี้ยไม่ให้ใส่
ไปไหน
มึงจะไปไหนมึงจะเอาเพื่อนมึงไปไหนเหี้ยโง่มึงจะเอาเพื่อนมึงไปไหนฮะ
ทุเรศไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์ไปไหนไอ้ทุเรศ
ฮะ
ไอ้ทุเรศไอ้ทุเรศไอ้ควายทุเรศไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์ทุเรศมึงจะไปไหนอ่ะมึงได้รถดิมึงได้รถดิมึงตายได้มึงตายได้กูเอาชีวิตมึงไอ้สัตว์กูเอาชีวิตมึงเหี้ยกูเอาชีวิตมึงไอ้สัตว์กูเอาชีวิตมึงมึงจะไปไหน
มาใครป้น
เฮ้ย ชุบเลย
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนไอ้เบลชุบเดี๋ยวกูยิงให้ชุบเลยชุบเลย
ต่อพี่โทษพี่
เมื่อกี้ กูมาปะ
เฮียกระจอกกระจอกไอ้หลุยไอ้หลุย
ไปอุ้มไปหมดอุ้มไปหมด
ไปด้วย
เฮียโคตรกระ
มึงเอาไอ้มึงปล่อยไปกูส้มหนึ่งดิ
แยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน
เฮ้ยกูเองเนี่ย
แยกศพพี่เบลหน่อยแยก
โอ้โหเฮียเอ้ย
ไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน
เอาศพไหนก็ได้พี่เบล
ไปกลับบ้านกลับ
เฮ้ยมึงเอามันมาให้กูตัวหนึ่งดิ
เทอร์โบอยู่ไหนอ่ะ
มาอยู่ไหน
ขึ้นมาไอ้เทอร์โบลงก่อนลงก่อน
มึงไปเอาดิศพข้างหลังมาดิ ลงโอ้กูโดนยิงสี่อย่างอ่ะแป๊บนึงเอาศพไปอ้อซ่อนก่อนเอาศพไปขยะข้างหลังมาดิมารวมตรงเนี้ยข้างหลังกูน่ะนู่น เออเอามานี่แหละปล่อยไว้ เห็นน้องกูติดคิวเล่นชิวกันใหญ่เลยนะพวกมึงอ่ะ มึงมีที่ห่อปะ